มาเลี้ยงดีบ่มักนะมึงนะ มึงอย่าบ่มักดีนะ เฝ้ายืนเฝ้าแท้ๆสิกินแต่ลูกกล้วยเขาจั่งใด มื้อนี้เด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ย่ามาภูผามาเลี้ยงงัวเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ เลี้ยงงัวอยู่เลาะเรือนยาย นั่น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  นั่นอย่า จะได้สิซนแต่เด็กน้อยแท้มึงหึ เออ กินหญ้าไปติล่ะมึงสิมาซนเขาเฮ็ดหยัง อืม แต่ละโตนี่ซนแต่ลูกเขา เลี้ยงดีบ่มาว่าดีเด้มึงนะ มีหน้าที่กินกินไปว่าหญ้านี่ เนาะ กุมภาผอมหมดแล้วจ้ะนี่มึง กับกุมภานี่ก็เคยอ้วนก็ผอมหมดละ บ่ได้กินหญ้าปานใดแม่ก็บ่มีน้ำนมแล้วแมวท้องล่ะ ท้องก็สิออกละ บ่โดนอีกสามสี่เดือนก็ออกแล้วมั้ง เป็น กุมภา กุมภาหน้าออกกุมภา พฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา ธันวามกราโอ้ ออกมกรานี่ล่ะ ยังอีกสองสามเดือน ไปเลยเลยมื้อนี้แม่ใจดีมายืนเลี้ยงเด้อมื้อนี้ จะเลี้ยงให้กินหญ้าก่อนจะข้าว ต้องไปเอาเก้าอี้มานั่งเลี้ยงบ่ จั่งสิได้กินหญ้า เอาเก้าอี้มานั่ง เลี้ยงเพิ่น เบิ่งติล่ะอีนางนั่นมึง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  เป๊ะ ห้วย จะได้สิกินตั้งแต่อันนั้นแท้ฮะมึงฮะ อืม ปากนี่เลียเลียเลียหาแต่แนวกิน มา อย่ามานี่เลยมึงนี่บ่ต้องกินดอก ทางนี้มาลงมา มันสิเลียเลียกินแต่อันนี้เลยมึง ถอย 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 อืม มา อืม มาทางนี้ สิไปกินอิหยังเขาแท้ หือ อยากกินแต่กล้วยจั่งใดลูกเอ้ย หือ อยากกินแต่กล้วยเขาเฮ็ดหยัง แม่สิเลี้ยงให้ไปกินหญ้าบ่มักบ่ กินหญ้าไปบ่มันสิได้กินอิ่มกินอ้วน น้ำผุนกะสองสามตัวเท่านั้น กินไปกันยา กุมภาแม่นล่ะ กุมภากับพญางัว กุมภากับพญางัว พอได้อยู่เลี้ยงเหาะ ล่ามสูงไว้ เอฟซี เบิ่งเลี้ยงงัวเด้อ เอฟซี เอ้ย นี่ เลี้ยงงัวน้อยๆนี่ ปล่อยเพิ่นกินเลาะริมรั้วนี่ ริมถนนซอย ถนนซอย ถนนซอยบ่แม่นถนนใหญ่ อืม มาอีกตัวหนึ่ง คัน คัน คันปล่อยเลี้ยงก็กินหญ้าดีอยู่เดะจ้ะ กินหญ้าดีอยู่ แต่ส่วนมากก็บ่ค่อยได้เลี้ยงหั้นเนาะ ก็ล่ามไปกินแต่ฟาง หญ้าดีอยู่ กินหญ้ากรอบแกรบกรอบแกรบอยู่ ฝั่งนี้ก็หญ้าหลายอยู่ บ่มากินฝั่งนี้ กินแต่ฝั่งนี้ แต่แม่สิกันตัวนี้อย่าให้มันมาซนอีหล่าได้ อีหลี่นี่มันดื้อ อีหลี่มันดื้อ อีหลี่มันดื้อ อืม แม่ลูกกินเอาเครือนั่นน่ะ เออ กินไป กินไป กินเครือ กินเครือ กินเล็มกินไป ใบไม้ใบไหลก็เล็มกิน พญางัวเอ๋ยพญางัว พญางัวเอ๋ยพญางัว นะ อยากกินอัน ตำส้มบักอีญ้อนี่คือสิดีว่ะ แต่บ่มีหน่วย ยืนเบิ่งงัวกินหญ้า <coughs> ป้าดาวเลาไปกรุงเทพนะสม โอ้ โอ้ไปโดนแล้ว ผู้ใดอยู่ในนี้บัดนี้ อยู่ไผ โอ้ โอ้ อืม ว้ายมันสิเป็นหวัดเป็นไข้เด้อจ้ะ ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ย่ามาภูผาแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า